ข่าวลือส่อเป็นจริง ร่วมบ้านตุ้ยข่าวลือส่อเป็นจริง เปิดบ้านเก่า พิ้งกี้ สาวิกา ย้ายออกตึกแถวพ้นโทษออกมามีพระเอกดามใจ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงหลังจากที่เพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุว่าพร้อมไปต่อไหมสถานีต่อไปนางเอกตาคมยุค เก้าสิบ กับพระเอกมาดเข้มยุค วาย สอง เค เขาอยู่บ้านเดียวกันและนั้นเล่นหนังด้วยกัน แล้วเกิดปิ๊งปิ๊งโดยชาวเน็ตหลายๆคนก็แห่โยงไปที่นางเอกสาวตาคมอย่างพิ้งกี้ สาวิกาส่วนฝ่ายชายพระเอกมาดเข้มยุค วาย สอง เค ตกไปที่ตุ้ยธีรพัฒน์ ทำให้หวยไปออกที่พิ้งกี้ สาวิกาตุ้ยธีรพัฒน์ที่โดนโยงซุบคบอยู่ บ้านเดียวกันพร้อมทั้งเชียร์ให้ทั้งคู่คบกันจริงๆล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวพิ้งกี้ สาวิกาหลังโดนลือซุ่มคบตุ้ยธีรพัฒน์โดยพิ้งกี้ได้ออกมาโพสต์คลิปในช่อง TikTok พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ท้องฟ้าทะเลสายลมพิ้งกี้ สาวิกาพิงคเซลคทิโทครีเอเตอร์ทิโทบันเทิงโดยพิ้งกี้ สาวิกาเคยได้ออกรายการหนึ่งให้สัมภาษณ์เรื่องหัวใจว่าสถานะหัวใจล่าสุดตอนนี้โสดสนิทคนจะมองว่าเราเป็นดารา เหมือนจะหาแฟนง่าย แต่แล้วจริงๆก็ยากเหมือนกันนะที่ผ่านมาเวลาเลือกแฟนก็ไม่ฟังเพื่อนนะก็เลือกเองซึ่งพิงกี้นั้นเคยแต่งงานกับไฮโซเพชรจากนั้นก็มีข่าวออกมาว่าเลิกกันแล้ว โดยพูดถึงการเลิกครั้งนี้ว่าความรู้สึกตนกับพี่เพชรยังเหมือนเดิม และขอบคุณที่พี่เพชรดีกับตนมาตลอด ส่วนเรื่องที่ถูกว่าถูกตีกรอบเป็นนกน้อยอยู่ในกรงทอง ก็เป็นแค่ช่วงแรกๆแต่หลังๆจะเห็นว่าออกงานทางพี่เขาเองก็มีงานในวงการสร้างภาพยนตร์ซึ่งตัวพี่เพชรก็ไม่ได้ยุ่งเขาก็ปล่อยจริงๆมีปรับแต่ก็มีทะเลาะตอนแรกไม่ใช่การแยก แต่แค่ทะเลาะเป็นอย่างนี้บ่อยจนสุดท้ายต่างคนต่างเหนื่อยเลยตัดสินใจแยกกันจริงๆตอนนี้ไม่ได้มีการใจอ่อนเขาก็ไม่ได้มาง้อด้วยด้วยเราทั้งคู่รู้กันอยู่แล้วว่ามันถึงจุดที่จะฝืนต่อไปไม่ได้แล้วยืนยันไม่ได้มีปัญหาของมือที่สาม และตอนนี้หลังจากที่มีข่าวออกไปทางด้านสาวพิงกี้และหนุ่มตุ้ยเองก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือแต่อย่างใดไม่รู้ว่าข่าวลือจะมีทีท่าเป็นจริงหรือไม่แล้วสาวพิงกี้จะย้ายออกตึกแถวมาอยู่กับหนุ่มตุ้ยจริงหรือไม่ต้ององรอทั้งคู่พูดกันค่ะ